สวัสดีครับ ผมชื่อว่านายกนภัทรเมืองแก้วนะครับเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนมัธยมยานากาวะครับ ตอนนี้ผมศึกษาชั้นมัธยมปีที่ 4 อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ครับ อยู่ศิลป์ญี่ปุ่นครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึง ข้อดีของโรงเรียนมัธยมยานากาวะนะครับ ประการที่1นะครับเรื่องของบรรยากาศครับ โรงเรียนมัธยมยานากาวะอยู่ในแบบสวนมังคุดหรือว่าเป็นแหล่งที่เป็นธรรมชาติมากนะครับ ซึ่งหนึ่งมีความสงบมากครับ สามารถสร้างสมาธิให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนี้ได้ครับผมสองประการที่2นะครับเรื่องของเพื่อนครอบครัว ก็คือการอยู่โรงเรียนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบมีเพื่อนแค่แบบภายในห้องนะครับ แต่เราสามารถหาเพื่อนที่แบบได้ทั้งโรงเรียนครับ เราสามารถรู้จักได้ทั้งโรงเรียนเลยครับ เพราะว่า โรงเรียนนี้มีเด็กน้อย แล้วก็แบบสามารถดูแลได้แบบครอบคลุมเลยครับ ซึ่งในเรื่องของมิตรภาพนี้เราสามารถแบบ รักกันเป็นครอบครัวได้เลยครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องของมิตรภาพเนี่ยมันสำคัญในการทำธุรกิจ หรือว่าแบบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากครับ ประการที่3นะครับเรื่องของวิชาการ โรงเรียนมัธยมยานากาวะเนี่ยได้ใช้ โครงการสอนคือ SMTP มีการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เพิ่มเติม แล้วก็มีการเสริมพื้นฐานของพวกวิชาการให้มีความแน่นมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่มภาษาญี่ปุ่น ให้มีแบบ เข้ากับวัฒนธรรมของโรงเรียนมัธยมยานากาวะด้วยครับ ซึ่งการเสริมภาษาญี่ปุ่นนี้เนี่ยมันทำให้เด็กม.1 จนถึงม.3 เนี่ยมีพื้นฐานของภาษาญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นครับผม ซึ่งการที่มีพื้นฐานญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น เราสามารถมีทางเลือกได้หลายอย่างครับผมนั่นคือ 1 ไปเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ก็คือเรียนของศิลป์ญี่ปุ่น ซึ่งเราสามารถนำเพื่อนได้ไกลเลยครับ เพราะว่าเรามีพื้นฐานมาแล้ว ทางเลือกที่2นะครับเราสามารถไปญี่ปุ่นได้ เราสามารถแบบเรียนญี่ปุ่นเข้าใจมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องแบบ ไปตามหลังเพื่อนอยู่ เราสามารถแบบไปได้มากกว่าเพื่อนเลยได้ด้วยซ้ำครับ แล้วนะครับอาการที่4นะครับเรื่องของครู ซึ่งเรื่องของคุณครูที่นี้เนี่ยเราไม่เหมือนกับคุณครูที่อื่นนะครับ คุณครูที่อื่นว่าของรัฐบาลบางแห่งเนี่ยเขาอาจจะสอนอย่างเดียว แล้วก็ไปกลับในห้องการบ้านก็สั่งอย่างเดียวแล้วก็กลับไปห้อง แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่นะครับ ที่นี่เนี่ยเราสามารถแบบคุยกับคุณครูได้ทุกเรื่องเลยครับ เราสามารถแบบ ระบายกับคุณครูหรือว่าแบบคุยกับคุณครูแบบ ได้ทุกเรื่องเลยครับทำให้เรามีความสบายใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็นะครับตอนนี้ผมอยากจะฝากถึงครอบครัวทุกคน พ่อแม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เห็นโรงเรียนมัธยมยานากาวะเป็นทางเลือกนะครับ ผมอยากจะบอกไว้เลยว่า ผมแบบคิดไม่ผิดอะครับ ผมอยากให้น้องๆแบบได้มารับประสบการณ์ที่นี่มากมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งการที่แบบ มารับประสบการณ์จากที่นี่เนี่ยที่เราจะได้ก็คือ 1 เรื่องการทักษะชีวิต เราสามารถเอาทักษะชีวิตนี้เนี่ยไปปรับใช้ในการเรียนม.4 ได้ดีมากเลยครับ 2 เรื่องการอยู่กับเพื่อน เราสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ 3 เรื่องความเป็นผู้นำตอนที่ผมเข้าไปอยู่ที่เตรียมอุดมศึกษาภาคใต้เนี่ยครับตอนนี้ผมได้กลายเป็นผู้นำของห้องครับ แล้วก็ได้เป็นผู้นำของสายชั้น ญี่ปุ่นด้วยครับผม